สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเอาใบมีดตัดหญ้าแบบวงเดือนนะครับ ที่ติดฟันคาบ่ายนะครับ ที่ไม่มีคมแล้วนะครับ จะเอากลับมาใช้ใหม่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการทำนะครับ นี่นะครับ อันนี้ฟันหลุดหายไปแล้วนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ ก็ นี่นะครับ ผมจะลองขีดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่นะครับ นี่ต้องพลิกมาด้านนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็เจียตัดตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ฟันใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นฟันเก่า ตรงนี้ไม่เอานะครับ ก็ขีดเส้นลงมานะครับ นี่นะครับ ขีดมาตรงๆแบบนี้นะครับ ก็ตัดเลยนะครับ ตัดมาตรงนี้แล้วก็ จากจากมุมตรงนี้นะครับ ก็เอาลงมาตรงนี้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ฟันอื่นก็ทำเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ใช้ลูกหมูตัดนะครับ ตัดตรงนี้แล้วก็ มาตัดตรงนี้นะครับ พอตัดเสร็จนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็น คมใหม่ที่เราได้ทำขึ้นนะครับ แล้วก็เจียปกติเลยนะครับ ตัวนี้เป็นใบที่ ไม่มีฟันคาบายนะครับ ตัวนี้ซื้อมานะครับ ส่วนตัวนี้ฟันทำขึ้นเองนะครับ เห็นนะครับ ตัวนี้มีรูนะครับ น้ำหนักเบานะครับ แต่ ตัวนี้ยังไม่ได้เอาไปลองตัดนะครับ เดี๋ยววันไหนที่ลองตัด เดี๋ยวจะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ คมจะอยู่ตรง ตรงปลายตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ทำปลายตรงนี้ให้คมนะครับ ถ้าตรงนี้มันไม่คมนะครับ เราก็สามารถเจียให้มันคมได้นะครับ ก็เจียให้แหลมนะครับ นี่นะครับ เจียแบบนี้นะครับ ให้ ให้ปลายตรงนี้แหลมนะครับ ถึงจะคมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าปลายตรงนี้แหลมยังไงก็ ตัดหญ้าไม่ค่อยเข้านะครับ ตัวนี้ยังไม่ทำนะครับ ตัวนี้ ใบตัดนะครับก็ใช้ใบบางนะครับใบตัดจะตัดได้ดีกว่า ใบหนาแบบนี้นะครับใบหนาแบบนี้ใช้ ไว้สำหรับเจียนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ